โรงเรียนรมบุรีพิทยาคม รัชมังคลาภิเษก ขอเชิญชวนนักเรียนเข้าเรียนออนไลน์ ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
ถ้าตามหาความรักมันหดหู่ มาตามหาความรู้กับครูกันนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนรมบุรีทุกคน โรงเรียนหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ ไม่ว่านักเรียนจะทำอะไรที่ไหนอย่างไร เราจะไม่หยุดการเรียนรู้
การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของโรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกนักเรียนสามารถเข้าเรียนได้ง่ายๆ คือ หนึ่ง นักเรียนเข้าเรียนตามตารางเรียนในช่องทางที่ครูผู้สอนกำหนด สอง หากนักเรียนพบปัญหาระหว่างเรียนสามารถติดต่อในช่องทางต่อไปนี้
ช่องทางที่หนึ่ง ติดต่อครูผู้สอน ช่องทางที่สอง ติดต่อครูที่ปรึกษา และช่องทางที่สาม ติดต่อฝ่ายวิชาการที่หมายเลข ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สาม เก้า ย้ำ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สาม เก้า
กราบเรียนท่านผู้ปกครองนักเรียน และสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลง แต่กลับมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน ซึ่งในส่วนนี้การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกก็เป็นห่วงเป็นใยในความปลอดภัยของลูกๆของเรานะครับจึงได้ขยายเวลาในการเรียนทางออนไลน์ออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมศกนี้ จากการสอบถามบรรยากาศของการเรียนการสอนของคุณครูก็ดี จากนักเรียนก็ดีนะพบว่ามีอุปสรรคหลายอย่าง เป็นต้นว่านักเรียนบางคนก็ไม่มีโทรศัพท์ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร ไม่มีเงินจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ปัญหาหนึ่งที่น่าห่วงใยอย่างมากเลยก็คือนักเรียนไม่เข้าเรียน ซึ่งไม่สามารถติดต่อกับนักเรียนหรือผู้ปกครองได้ ในเรื่องนี้จึงอยากจะทำความเข้าใจกับผู้ปกครองและก็นักเรียนนะครับว่าในการเรียนทางออนไลน์นั้นขอให้นักเรียนนั้นมีความรับผิดชอบ มีวินัย นักเรียนจะต้องเข้าเรียนกับคุณครู ปัญหาบางอย่างนักเรียนสามารถแก้ด้วยตนเองได้นะครับ เช่นการไปเรียนกับเพื่อน หรือการใช้สัญญาณเน็ตร่วมกับหน่วยงานอื่น หรือกับเพื่อนบ้านที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเสถียรนะครับ อย่างนี้เป็นต้นในส่วนของผู้ปกครองนักเรียนก็อยากทำความเข้าใจว่าในช่วงเวลา เก้านาฬิกาไปจนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนั้น คือช่วงเวลาเรียนของลูกๆหลานๆของเรานะครับ อยากจะให้ท่านผู้ปกครองได้กำกับติดตาม สังเกตถามไถ่นะครับความสนใจความตั้งใจในการเรียนของลูกๆหลานๆเราด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ปกครองและนักเรียนปลอดภัยจากเชื้อโรคโควิด สิบเก้า และมีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากผู้อำนวยการโรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกสวัสดีครับ
พิเศษให้ใส่ไข่ แต่ถ้าใส่ใจให้ใส่แมสกันทุกคนนะคะ ตั้งการ์ดกันใหม่ ปลอดภัยโควิด ใส่แมสเว้นระยะห่างล้างมือ ด้วยความปรารถนาดีจาก โรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก